สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องนะแคทเกมฟันแฟมิลี่ทีวีนะคะเย้ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นกับมิวนั่นเองนะคะเอาเปลี่ยนชุดเฉยเพื่อนเราเนี่ย โอเคนั้นเดี๋ยวเราก็จะกดเลยนะทุกคน เพื่อแบบไม่แบบ ทำการเสียเวลาเนาะไม่แบบอย่างนั้นอะ ใช่ คลิปหน้า ถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรเราก็จะทำนะคะ รอดูได้เลยจ้า อุ๊ย มาดูกันว่าฝีมือเราจะได้เปล่า อุ๊ย ตายเลยอ่ะ โห มิวว่าตายก่อนเลยอ่ะ เพื่อนฉันตายก่อน โอ้ย ตายเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะเล่นโหดเกินปุยมุย ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเลือกปืน ทำให้กระสุนแบบเยอะๆไปเลยดีกว่า ตอนนี้กระสุนเรามี 440อุ๊ยตายอีกแก้ว โอ้ยตาย เล่นกับมิวทุกทีตายทุกที แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวบ่ตาย เฮ้ย โอ้โห ตายอีกแล้ว อะไรกันวะเนี่ย ตายทุกทีเลยอ่ะทุกคน ตายแบบนี้ฉันไม่ไหวนะเว้ย
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ยิงบ่โดน อุ้ยเกือบโดนยิง อุ้ยมันจะยิงหัวเรา
ขอของหน่อย
ทำยังไงดีวะเนี่ย
ขอของหน่อย
นี่แน่ ฮ่าฮ่า พันยาวก่อนดีกว่า โอ้ย มิวก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ขอของหน่อย
จบจ้ะอีโห
ขอของหน่อย
อุ๊ย นี่แน่ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบแล้วไหมล่ะอีหนู ฉันเกือบจะตายแต่ยังไงฉันก็รอดมาได้ ไปกันต่อ ดูเพื่อนฉันเลือกปืนสิมีแต่ปืนที่ฉัน ไม่ชอบเลยจ้าแต่เพื่อนฉันจะเอาที่ตัวเองชอบ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
อุ้ยตายเลย อือหือ ตายเลยอ่ะ โอ้ยตายเทนอ ไปกันต่อดีไหมเนี่ยไปกันต่อจ้า มาดูกันว่าเราจะเจอคนแบบไหน ไม่ใช่ว่าเอาคนโปโปมาหรือซ้ำศพนะ ฉันบอกชอบ เลือกปืนที่เพื่อนชอบดีกว่า เพื่อนชอบปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ขอของหน่อย
อ่านอังกฤษไม่ทันอ่ะ อุ้ยตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีก เอาอีกมิว เอาเฮือตายเลย โอ้ยน่า ฉันอยากจะบ้าตายแทน
ไปตรงนั้น
มิวจังเลย โอ้ย แต่มิวก็ถึงว่ายิงหัวได้เนอะ
ขอของหน่อย
โอ้โห ตัวผู้หญิงมันมาช่วยอ่ะทุกคน ดูดิ ตายเลยทีเนี้ย โอ้ย เพื่อนเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นอังกฤษอะ
ขอของหน่อย
เราก็ขอของไหนอยู่นั่นเนี่ย
ไปตรงนั้น
โอเค บายก็ไป นิ้วจะลุยอย่างเดียวเลยอะ อุ้ยเดี๋ยวนะ มันยิงได้ไงอะ สู้สู้อุ้ยมิวเก่งมาก เก่งมากเลย เดี๋ยวนี้ฉันจะสู้อะไร สู้เพื่อนตัวเองไม่ได้หรอ เมื่อกี้ฉันพูดว่าสู้อะไรจ๊ะสู้จ้ะ
ขอของหน่อย
โอ้ยฉันก็ขอของหน่อย จบ ฆ่ามันเลย โอเค แล้วก็ยืนข้างๆเพื่อน ใช่ เพื่อนเราจะเลือกปืนอะไรมาดูกัน เอาปืนที่ตัวเองชอบ โอเค ก็ถึงว่าได้อยู่ นะจ๊ะ มันอยู่ไหน
ขอของหน่อย
อุ้ยโดนจังเลย
ขอของหน่อย
โดนอีกแก้ว นี่แหละ แล้วเราก็จะไปหาคนนี้ แล้วก็ยิงหัวแบบเต็มๆไปเลยสิจ๊ะ ใช่ ฝั่งนู้นผู้ชายอาจจะเน็ตหลุดก็ได้นะจ๊ะทุกคน เราก็ไปได้ นี่นะยิงเลย ยิงเลย โอเค เราก็ ชนะไปต่อแน่นอน ครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้ ใครอีกเนี่ย รับก็แล้วกัน มาดูกันว่าฝั่งนู้นจะเลือกปืนอะไร แล้วก็จะแอบส่องเพื่อนตัวเองส่องแค่ดีพอดีกว่า โอเค เย้ ชนะ แสดงว่าตัวผู้หญิงมันออกละสิ เย้เราก็ชนะแล้ว ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย